สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังเนยสดสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เป็นขนมปังที่หอมเนยย่างนะคะ เราจะวางเนยไว้ด้านบนนะคะ ในระหว่างที่เราอบขนมปังนะคะ จะทำให้ขนมปังตัวนี้หอมแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ วันนี้เปิ้ลทำเป็น2แบบนะคะ แบบธรรมดาแล้วก็แบบที่มีน้ำตาลโรยนะคะ ก็จะเป็น sugar butter นะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ จนหมดผงแป้งค่ะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งโดได้นะคะ เมื่อแป้งเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เนยค่ะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เมื่อเนยซึมเข้าไปแล้วนะคะ แป้งจะหายแฉะนะคะ นวดจนเนียนได้เลยค่ะ คุณนวดจนเขาเนียนนุ่มนะคะ เราก็ล่อนออกจากโถดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ อยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อากาศเย็นนะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะ อากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วเราจะชั่งนะคะ 8ก้อน ก้อนละ65กรัมค่ะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ ให้คลึงกลมค่ะ ไล่ลมนะคะ จากนั้นเราจะคลึงกลมนะคะ เมื่อเราคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราจะคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้นะคะ ประมาณ15นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมารีดขึ้นรูปกันนะคะ หยิบออกมาทีละชิ้นนะคะ เอาด้านสวยด้านนี้นะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ แล้วรีดค่ะ เราจะรีดให้เขายาวประมาณ1คืบนะคะ ไม่ยาวมากนะคะ จากนั้นนะคะพับค่ะ พับด้านบนมาตรงกลางนะคะ ด้านล่างมาตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วพับทบให้ติดกันค่ะ จะได้เป็นทรงยาวๆแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ วางเรียงบนถาดอบค่ะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง8ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาอบก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบนะคะ เปิ้ลจะใช้มีดนะคะ กรีดขนมปังด้านบนนะคะ ให้เป็นรอยเล็กน้อยนะคะ ตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะ เปิ้ลจะวางเนยไปตรงกลางนะคะ ที่เรากรีดนะคะ จากนั้นนะคะ 4 ชิ้นนะคะ เปิ้ลจะทำเป็นเนยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ 4 ชิ้นเป็นเนยธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะโรยน้ำตาลนะคะ 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็อีก 4 ชิ้นจะไม่โรยน้ำตาลนะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราจะสเปรย์น้ำบางๆด้านบนนะคะ สเปรย์บางๆค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็อบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ